สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมศึกชิงปราสาทกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมเราจะมารีวิวตัวกันนะครับผมโดยตัวที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าตัว Searing Slayer นะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว นี้นะครับผมถือว่าเท่ใช้ได้นะตัวนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมอัพไปแค่ร่างแรกเท่านั้นนะครับผมยังไม่ได้กลายร่างนะเพราะว่าไม่มีตัวซ้ำนะครับผมสำหรับเจ้าตัวSlayer ตัวนี้นะครับผมก็อยู่ในระดับมหากาพย์นะครับผม ก็สำหรับเจ้าตัวเนี้ยมันจะเข้ามาพร้อมกับเจ้าตัวแคตตี้ตัวนี้นะครับผม โอเคก็ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าสำหรับเจ้าตัวSearing Slayer ตัวนี้นะมันเก่งอยู่ในระดับไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ของเจ้าตัวนี้กันหน่อย สำหรับ skill เจ้าตัวSlayer ขอเรียกสั้นๆว่า Slayer แล้วกัน ก็สร้างความเสียหายนะลืมบอก skill ผมอัพไปแค่เวล5นะครับผมไม่ได้อัพไปถึงเวล8หรือเวล10นะเพราะว่าไม่อยากอัพเยอะนะครับผมเพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้แบบว่าเก่งอะไรมากนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดู skill เลยดีกว่าก็สร้างความเสียหายนะอยู่ที่ 880% นะครับผมแก่ศัตรู ที่ใกล้ที่สุดนะครับผมใน4วินาทีถัดไปนะการโจมตี จากฮีโร่นี้นะจะเพิ่มความเสียหายพิเศษนะคงที่บวกไปอีก 52,000 นะครับผมถือว่าเยอะมากเลยนะและลบ30พลังงานออกจากเป้าหมายมีการลด mana ด้วยนะครับผม cooldown ที่5วินาที ฮีโร่นี้นะต้านทานสถานะการปลดอาวุธและ ความเสียหายที่ได้รับลง 70% นะถือว่าดีมากเลยนะทำให้ตัวถึกขึ้นนะครับผม และเมื่อโจมตีปกตินะไปยังเป้าหมายฮีโร่ใดๆนะครับผมจะทำเครื่องหมาย สัญลักษณ์นะไว้บนเป้าหมายเนี่ย10วินาทีซึ่งมีผลนะเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับตัวเราเนี่ย 30% เลยนะถือว่าเยอะมากเลยนะให้กับเจ้าตัว Searing Slayer ตัวนี้แหละครับผมเป็นเวลา10วินาทีเมื่อฮีโร่นี้นะครับผมติดเครื่องหมายนี้ผลสามารถซับซ้อนได้นะครับผมทับซ้อนสิพูดไม่ชัดเฉยนะครับผมและไม่สามารถลบล้างได้นะครับผม ถือว่าดีมากเลยนะเพราะว่าจะทำให้ตัวแบบตีเร็วขึ้นนะครับผมโอเคอย่าดู skill รองที่ผมใส่ให้เจ้าตัว Slayer ตัวนี้หน่อยผมใส่เป็น เพิ่ม Attack นะครับผมหรือว่าความไม่ใช่เพิ่ม Attack สิเพิ่ม speed ในการโจมตีนะครับผมขึ้นอีก 30% นะความเร็วในการโจมตีนะครับผม เพราะผมมองว่าตัวมันถึงจะมี skill ที่สามารถเพิ่ม speed ตัวเองได้อีก 30% แล้วอะแต่ผมมองว่ามันยังตีช้าอยู่นะผมเลยอยากบวก skill นี้ให้มันมากกว่าแต่ที่จริงผมว่าอาจจะเปลี่ยนให้มันเป็นอันนี้นะเพราะว่า มันอันนี้สำหรับ skill อันล่างสุดอันนี้นะครับผมสีม่วงๆอ่ะมันจะช่วยลดความเสียหายที่ได้รับลง 28% นะเมื่อถูกโจมตีนะครับผมและสุ่มใบฮีโร่ศัตรูนะผมที่อยู่ใกล้ๆเป็นเวลา3วินาทีด้วยนะแต่ว่าผมยังแบบลังเลใจอยู่ไงเลยไม่รู้จะเปลี่ยนดีหรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูเหรียญตากันหน่อยว่าผมใส่อะไรนะสำหรับเหรียญตานะผมใส่เป็นอันนี้นะครับผมก็คือเพิ่ม Attack ขึ้น 75% และ กำจัดความเสียหายที่ได้รับนะครับผมหรือว่าการสะท้อน damage อะสูงสุดถึง 9,000 เลยนะครับผมถือว่าสะท้อนเยอะมากเลยนะ โอเค ก็คือตัวเนี้ยที่ผมใส่เป็นแบบ ของถึกๆให้มันหน่อยเพราะว่าตัวมันไม่ได้ถึกอะไรมากเลยนะถึง skill ติดตัวของมันจะมีแบบ เขาเรียกว่าโดน damage 70% อ่ะไม่ใช่โดน damage 70% ดิเขาเรียกว่าอะไรวะ รับความเสียหายไม่ถึง 70% นะไม่รู้จะพูดไงดีวะ ลดความเสียหายสิลดความเสียหายได้ที่ได้รับลง 70% เลยนะครับผม แต่ว่าตัวไม่ได้ถึกอะไรมากนะครับผมลองไปเล่นมาดูละสำหรับเจ้าตัวSlayer ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวสาย damage นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าคนส่วนใหญ่นะครับผมเขานิยมใส่ item อะไรให้กับเจ้าตัวนี้นะ ก็ สำหรับตัวนี้อยู่ในสายโจมตีนะครับผม ก็อันนี้จะเป็น skill รองที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้กันนะครับผมก็ตามนี้เลยนะแต่ว่าผมไม่ได้ใส่นะครับผม โอเคแล้วอันนี้ก็เป็น เหรียญตานะเหรียญตาผมใส่ตามเขานะครับผมเป็นอันนี้นะครับผม โอเคแต่ว่าผมใส่เวลเยอะของเขาไงของเขาแค่ เท่าไหร่เนี่ยสะท้อน 5,000 แต่ของเราถึง 9,000 เลยนะครับผมก็น่าจะดีกว่ามั้งนะ แล้วก็ตาสัญลักษณ์ก็ตามนี้นะครับผมแล้วก็การติดอาวุธแล้วก็ skill หลอมนะครับผมก็ตามนี้เลยสามารถเพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กันได้เลยนะครับผมหรือว่าใส่ตามนี้เลยก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ตัวนี้ก็หน่อยว่ามันโหดขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวลองด่านไหนดี เอาด่านนี้แล้วกันไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะกดสุ่มมามั่วๆครับผม ตีกับบอสเหรอ ได้อยู่นะบอสเวล40เดี๋ยวลองสู้ดู ฟึบ เห็นไหมจะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับผมโอ้ยเดี๋ยว ตัวจะตายเฮ้ยเดี๋ยวผมลองด่านผิดปะวะเดี๋ยวขอเปลี่ยนด่านหน่อยทำไมด่านนี้โหดจังเลย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนด่านหน่อยขอเลือกหน่อย เอาด่านไหนดีวะที่มันไม่โหดเนี่ย คือตัวนี้มันไม่ได้เก่งมากนะสำหรับ Searing Slayer ตัวนี้นะครับผมโอเคลองด่านนี้บอสเวล120น่าจะไหวอยู่ โอเค คือเพราะว่าตัวมันเป็นตัวแค่ระดับล่างแรกด้วยนะเห็นไหมคีติดเยอะมากเลยนะตัวนี้เป็นตัวที่ติดคีบ่อยมากนะครับผมแถมติดแรงด้วยนะ ฟึบ อ้าวเฮียตายแล้วไม่ทันได้ดูเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไร ฮะ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ถึกนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดคีแรงขนาดไหนนะครับผม ฟึบอยู่ที่ 82,000 นะ700,000 เนี่ยไม่ติดคีนะครับผมถือว่าแรงมากเลยนะ ฟึบ คือใช้ skill แล้วตีอะ damage 700,000 นะถือว่าแรงติดคี 190,000 นะครับผม 120,000 คือแรงมากตัวเนี้ยติดคีแรงมาก แต่ว่ามันเป็นตัวที่ไม่โหดนะครับผมเป็นตัวที่แบบว่าเน้น 1-1 นะครับผมไม่เน้นรุมนะตัวเนี้ย <laughs> โอเค แต่คนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเล่นกันนะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ค่อยมี skill ที่สามารถช่วยเพื่อนได้นะครับผม ส่วนใหญ่เป็น skill ที่เอาไว้ช่วยตัวมันเองมากกว่า คือแบบลดความเสีย รับความเสียหายน้อยลงนะครับผม แล้วก็เพิ่ม speed ให้กับตัวเองนะครับผม อะไรทำนองเนี้ย ก็คือมันเป็นฮีโร่ที่แบบไม่ค่อยได้ช่วยเพื่อนอ่ะ ส่วนใหญ่เน้นช่วยตัวเองนะครับผม มันก็เลยแบบไม่ค่อยโหดนะครับผม ก็สำหรับผมนะ ผมไม่แนะนำให้เล่นนะตัวนี้ เพราะว่ามันไม่โหดนะครับผม ก็ไม่โหดนะครับผม แต่ถ้าใครอยากเล่นก็แล้วแต่นะครับผม แต่ผมไม่แนะนำนะ โอเค สำหรับตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้รับ ไม่ได้อัพไปร่าง2หรือร่าง3นะ เพราะว่าตัวมันไม่โหดแล้วก็ผมไม่มีตัวซ้ำด้วยนะครับผม ถึงตัวมันจะเท่ก็เถอะนะ แต่มันไม่ค่อยโหดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราดู skin ของมันหน่อย อันนี้จะเป็น skin ของเจ้าตัว Slayer นะ ก็ถือว่าเท่เลยนะครับผม เป็นแบบนักดาบนะ นักดาบ โอเค เฮ้ย skin ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมได้ skin มาจากไหน เดี๋ยว อันนี้เป็น skin เจ้าตัวนี้เหรอ เฮ้ย เท่อะ เดี๋ยวผมแลกเลยนะ ท่านยังไม่มีฮีโร่ตัวนี้ ต้องการแลกเปลี่ยนใช่ไหม ใช่ แลกไปเลย เฮ้ย skin เท่อะ skin ตัวอะไรมั่งเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห ลายเข้า ลายเข้า ตะกี้นี้ถือว่าทุกคนไม่เห็นนะครับผม <laughs> โอเค ตัวนี้ skin ตัวอะไร เดี๋ยวเราดูก่อนนะ เฮ้ย ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะ skin หล่อขึ้นนี่หว่า ร่างต้นดูแบบปีศาจ แต่พอใส่ skin แล้วดูเป็นคนขึ้นนะครับผม โอเค โอเค ไลน์เข้าอีกแล้ว โถ่ลืมปิดการแจ้งเตือน <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย skin ตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ผมเล่นอยู่นะครับผมมาแล้ว skin มันออกแนวคล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นักดนตรีไหม มันไม่เชิงนักดนตรีว่ะ มันแบบ พูดไม่ถูกว่ะ มันอยู่ในแบบ คาราโอเกะอย่างงี้วะ น่าจะใช่แหละ skin เท่นะครับผม skin เท่ แล้วก็ skin เจ้าตัวนี้นะครับผมสวยมาก เป็นแบบหุ่นยนต์เลยนะ สำหรับเจ้าตัวนกฟีนิกซ์ตัวนี้นะครับผม คือสวยสวยอ่ะ เอ้ย skin เฮ้ย skin อันนี้สวยอ่ะ ผมชอบ skin สีทองอันเนี้ย ดูสวยมากเลยนะครับผม โอเค โอเค อันนี้เป็น skin ของเจ้าตัวนกพิราบนะครับผม skin ก็ไม่เท่าไหร่นะ skin อันนี้แต่ว่าน่ารักอยู่ แต่ว่าผมชอบ skin นี้มากกว่าว่ะ ดูแบบ dark ดีนะ สวยดี โอเค แล้วก็อันนี้เป็น skin ฟักทองนะครับผม สวยสวยเท่เท่เท่ โอเค เราได้มาทั้งหมดกี่ skin เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 6 ตัวนะ เฮ้ย ผมได้มาจากไหนวะ เพื่อนๆได้เหมือนผมปะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าได้มาจากกิจกรรมอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราแลกเลยดีกว่า โอเค แลกไป ถึงบางตัวเราจะยังไม่มีก็เถอะ <laughs> โอเค โอเค สวยสวยนะ ได้มาจากไหนไม่รู้นะครับผม แต่ว่าเท่อะ เพื่อนๆได้เหมือนผมหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่ามีไหมนะครับผม หรือว่าถ้าใครรู้นะว่าได้มาจากกิจกรรมอะไร สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ เพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ ว่าได้มาจากกิจกรรมอะไรนะครับผม โอเค ก็ เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผม เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะสำหรับคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวดู skin ฟักทองก่อน เพราะว่าเรามีอยู่ นี่นี่นี่ เท่นะเท่นะ skin ใช่ skin ฟักทองปะวะ เออ skin ฟักเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าตัวนี้มันไอตัวที่สร้าง รูมใช่ใช่ใช่ฟักทองผมอยู่ไหนอะ ฟักทองผมหาย น่าจะยัดอยู่ในตัวระดับมหากาพย์นี่แหละใช่ไหม ใช่น่าจะใช่แหละขี้เกียจรื้อหาละไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมในการรีวิวเจ้าตัว Searing ชื่ออะไรวะ Slayer นะครับผมนึกชื่อไม่ออกก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะก็ผมไม่แนะนำให้อัพนะครับผมก็แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะอัพมาเล่นนะก็แล้วแต่นะครับผม ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าใครเข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ